เอกินจับกินนี่อยู่นี้จะเห็นตัวป่าเนาะนี่เลยคือจุดเด่นข้องตาขวงสีเนาะยืนอยู่ในขั้วตัวนี้คือถ้ามาหามาในเวลาที่ว่ามีแคกไล่เนาะคือคนจะมายืนต่อคิวกันอยู่ขั้วตัวนี้เพื่อให้หูขนมแบบนี้เขาค่าย่องหนึ่งสิบพันเนาะ อยู่นี้คือก้อนท่วาเสีเขานี่มันจะมีละลายมักสมก็มีเป็นหานาห้ารเป็นปิงป่าซินไก่เนาะเรือว่าเป็นสุดสุดสวนเทาหรือว่าเป็นสุดท่วาเข้ามังนุงเซาไทยหูเนาะก,ก็มีเด้อมันจะมีฮะเฮาเดี๋ยวได้ขอบใจ ต้นนี้เนาะแม่นอันประตูทางเขาตัดกองสีเดอ้อเขาเข้าไปนนำกันเลยเดอ้อว่าสิเป็นเน้ได้นะต้นนี้แม่นันเตกีแม่นบอนลเขาคข่ายปีเกา่าแต่ว่าเดียวนี้เขาอ่าปรปับปรุงมหมดหรอนะจอแม่นตรมีคนอยู่ใช่เนาะตอนนี้คือเขาจะลงไปทางรุ่มนี้ก่อนเดอ้อมันจะมีอ่ะส่วนตงมีอยู่รุ่มเนี้ยนะ ข้าห้ามบ่าหอ้าอันเครื่องปลาของโด่งที่ว่าอยู่นั่นนี่หรือว่าบ่ปลาทำหลายปลาอยู่นั่นนี่เพื่อหักซาปลาสงวง้วนใหญ่ย่างไปอีกตึมหนึ่งค้อนที่วาง,งามๆเป็นจุดเด่นทั้งใจย่งางไปอีกตึมหนึ่งอันนี้คือหูตุ่มมี่หูมีเพราะว่าอยู่นี้จะเป็นส่วนของอันตุ่มี่เนาะ เดี๋ยวเอาลองไปเบิ้งอยู่ถึงว่ามี่หันไปเศ้าแล้วเนาะนี่เป็นส่วนตรงมีนะ่เนาะทางเขาส่วนเท่นอยู่เนาะตอนนี้คือมาเบิ้งเลยเด้อตรงมีนะ่เนาะ ตอนนี้มันเป็นส่วนที่ว่าเข้าอันสแสดงบอมีแยงต่างๆเี่ยวกับมี่มันจะบบแม,มนฐานอหารเป็นค้ายคคือการวัดแสดงมีกระตากเ่ยวกับมีปกติคือมีไล่โตนอกแต่โมนี้คือว่าให้เป็นตัวเดียวค่ะอ๋อเขาไปดิ้นอยู่ไหนเนาะ โอ้โห่ไหนบายบายตัเดียตัวโตอืมตัวโตมี่น่าโตนี่ตัวหนึ่งออกมาแล้วอันนั้นตัวมี่น้อยตัวนึงออกมาแล้วนี่มี่น้อยกำลังออกมานี่ช่วงโตเนาะมาช่วงโตแล้ว นี่ตัวนั้นน้อยตอนนี้คือตอนนี้คือเฮ่นออกมาสร้างโตแล้วเน,ะนาะมีทั้งหมดเสาเอ็ดโต เขาเห็นเท้ามีนะแต่ว่าช่วงนี้คือเข้าปินมาโดนก็เลยลิ้นเรามันจะคือว่าลกๆแน่นเลยแน่นบนลิ้นเท่เาเขาเห็ดเท้ามีอ่นะลิ้นท่านี้จะเป็นอ่ะส่วนมีมาเลยตัวนี้จะเป็นอ่ะมีเท้เาเขาปั้นเพื่อเป็นเอกลักษณ์หรือว่าให้คนในไททูคือแลรกๆคนทีเาเขาเข้ามาเข้าตงใงไททูกับอ่ มาทายเน่เน่มาทายน้ำมี่นี่เดิมาไวคือผู้ได้เทียเขามาลิน้นอยู่นี้น้องตรงเลยมาทายหูก,กับอ่อมี่จุนให้หูหลังจากเทียหเบึงหรือว,ว่าเทียสมเนาะส่วนมี่หมดแล้วหอมกระจิ้นไป ทางน้ำตกตาดเดอ้อสวยปอยมีดเป็นอิสระตัวนี้จะเป็นทางที่ว่าย่างไปตาดนอตาดตัวนี้จะเป็นตาดที่ว่ายุ่มตัวนี้จะเป็นห้วยที่ว่าไล่ามาแต่น้ำตกตาด มาหอนนี้ได้ยินเสียงเสียงน้ําตกเราเขาย่างมามองเขาก็จะได้ยินเสียงน้ําตกเนาะตัวนี้คือจะเป็นจุดทําอิฐที่ว่าเขาย่างมาแล้วจะเห็นเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งว่าสีงามซําได้แล้วก็นําสิอ่านําสีใสหรือว่าสีงามปัดได้เนาะนี่เห็นนําแล้วเนาะ คือ,อยางมาให้น,นำโลความงามท่ายมือเลยเนาะคืออยู่นี้เนาะมันจะเป็นจุดทำอิฐที่ว่าเวลาเขายางมาแล้วมันจะเห็นเลยเนาะอยู่หน้านี้มันจะมีป่าไล่ปกติมันจะมีป่าไล่เนาะแต่มือน,นี้คือว่าจุดนี้บริเ็นป่าเนาะน้ำมันก็จะใสๆเราเป็นสีฟ้าแบบนี้ ป็นมันจะเป็นแต่ละคั้นแต่ละคันเนาะคือมันจะมีแตหลๆคั้นขึ้นยุทธงเดี๋ยวจา้าหน้าที่พาไปเบิ้งแต่ละคั้นว่ามันมีความงามจำได้เนอะส่วนทางข้างๆเก็จะเห็นเป็นโตเป็นตั้งเท้าคนได้มานั่งหรือว่ามากินเค้าเนอะระรับผมลึก รดับผมเลิกข้องน้ำเนาะเขาเขียนอยู่นี้แมนร้อยแปดสิบเซนติร้อยแปดสิบเซนติเนาะห้าดัางไฟอยู่บริเวณนี้เนาะเขาจะเขียน์พอห้ามคงแต่ละอย่างไว้อยู่นี้เนาะออระวังถ้าลอยน้ำบุเป็นน้ำมันจะเลิกเนาะถ้าว่าของลอยน้ำบุเป็นคือเขาจะแนะนําว่าบระหยัดเท่านลงไปลอยน้ำเนาะส่วนแรกจะมีแต่คนต่างประเทศที่ว่าเข้ามาลอยน้ำเนาะ เดี๋ยวเขาสิพาไปเิ็งอีกตึมคั้นหนึ่งเนาะว่ามันเป็นแบบเดอรั้นทางนี้คือบอกเลยว่าแต่ละคั้นมันมีความงามและโดดเด่นที่ว่าแตกต่างกันตัวนี้เนาะจะเป็นคัวคัวทำอิฐคั่วทำอิฐที่ว่าข้าเห็ดตัวนี้ก็จะเป็นบอนนั่งเที่วเข้าเห็ดเพื่อให้แขกได้นั่งหรือว่าขดได้นั่งเนาะ นี่อยู่นี้จะเห็นตบป่าเนาะมีป่าล่าย้น้ำใสๆแล้วก็จะเห็นป่าแบบนี้เลยทุคนคนจะมาเข้ามาท้ายหูยู่นี้ตัวนี้จะเป็นชุดเตจกลางนี่คือมันเข้ามาฮับพานแล้วเนาะ มาอฮเทนี้เดี๋ยวต่อไปเขาสิพาไปเบิง้งสีพาไปเบิ้งอีกตึมคันหนึ่งเนาะส่วนสภาพช่วงนี้เนาะคือนังที่เขาหูเนาะคือช่วงนี้มีพญาโควิดระบาดเนาะผลส่วนไล่าอาจจะยังบ่ดด้มาลิ้นไล่เท่าที่ควร ตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งก็จะมีห้องนาสะดวกสบายเนาะคือบ่อนนี้จะเป็นบ่อนที่ว่นาน่ชงเที่ยวข้อมักมาอั้มนคือเขาจะมีเป็นห้องห้งหงเขาเตรียมเสื้อผ้าจะมีเป็นโตเป็นตั้งให้เขานั่งตึกนอ้าพุทธิวาลอยนำบ่เป็นน้องโย ตนนี้นนต้นไม้ต้นนึงคิ่ว่าง,งามแล้วก็ยญ่เนาะคือคนต่างประเทศเข้ามาหรือว่านักท,ท่องเที่ยวเข้ามาเขาจะมัรมาไถ่หุ้ยกับต้นไม้ที่ว่ายาวๆไม่มีเนาะคือหูสึกสดซื่อน,นะอากาศดีเด้อทุกคน จุดเนาะเขาจะเห็ดเป็นโตเป็นตั้งเหาใดผักพริกข้าวเนาะแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นานอาหารเก่า ตัวนี้เนาะมันจะเป็นตน er ัวคล้ายๆคือเป็นเขาจะสานําเนาะน้าเวลาน้ําแห้งตัวนี้มันก็จะป้นเรามันก็จะต่ําเขาคล้ายๆคือข้องสุนเผามงเนาจะเป็นต่วนต่ําเขาแต่ว่าจะบดได้สรงงานขนเขาจะสาเป็นแหงงานน้าแทนเนาะงามทางฝั่งนี้เนาะเขาก็จะประปุ่งมดเนาะอยู่นี้ก็จะเป็นน่องเราฝั่งนั้นมันก็จะมีขวงเนาะตัวฝั่งนั้นจะเป็นส่วนขวง เดี๋ยวต่อไปนี้เขาที่ผ่าไปบึงคั้นที่ว่าง,งามที่สุดเลยเดอ้อเขาจะปะปุ่งไม่หมดแล้วเนาะน้ำจะท่วมมาเลยเนาะแต่ว่าช่วงนี้คือฤดูแรงเนาะน้ำจะปะท่วมแล้วทางในนี้จะมีเป็น โต๊ตั้งหอนั่งชมวิวเรือานั่งกินเข้าเนาะเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ้องถางถิงนี่เลยคือเกิดเด่นข้อมาตรสีเนาะได้มาเที่ยวสัะกว่างสีถ้าว่าบ่ได้ใไฮคูบอยู <S 1> <S 1> <sa iman> <sa iman ่ขั้วทีแดงตัวนี้ถือว่าบ่ได้มาตรสระกว่สีเนาะ ยืนท้ายฮุบเพื่อเก็บเป็นทีละลึกมันจะมีแต่ละขั้นแต่ละขั้นลงมาเนาะคือมันจะมีอ,อยู่เางอีกสันหนึ่งแต่ว่าบอย่างบนแน่ใจเ่อว่าช่วงนี้หันเข้าหาขึ้นไปเบิรงะบบ ตเน้ำมันก็จะล่กว่านี้คือช่วงนี้คือบ่เมนระดูฝนแล้วน้ำมันก็จะแห้งแดดเนาะแต่ว่าก็งามคือเกาถ้าวา่เมนระดูฝนเนาะน้ำล่เมันก็จะงามกว่านี้เวลาเ้ามายืนนี้คือจะรู้สึกว่าลมเย็นดีแล้วก็จะรู้สึกว่าเวลาน้ำตกลงมาเนาะเรามันจะมีคล้ายๆว่าเป็นไอ้น้ำวัไอ้น้ำฟิวลงมาแล้วเราจะมีความรู้สึกเย็นสบายเนาะที่ว่ายืนอยู่ในขั้วตัวนี้ คือถ้ามาหามาในเวลาที่ว่ามีแคกได้เนาะคือคนจะมายืนต่อคิวกันอยู่ขั้วตัวนี้เพื่อให้หูเก็บความเนาะเป็นแนวไดง้งามบนทุกคนผู้ดได้ที่ยวาบาเคยมาแนะนําว่ามาอบาผิดบ้างแน่นอนเนาะเพราะว่าทางคิวทัศธรรมศาสตร์ทางน้าตกตาแล้วก็อากาศคือดีแห้งนะทุกคนสำหรับการเที่ยวผ่าเที่ยวตัดกรงสีเนาะก็จะจบลงเพียงเท่านี้ ส่วน,นมือตัวไปหรือกิจกรรมตัวไปที่ว่าเขาที่พาไปเท,ที่ยวยุ่านฟ้ากลุกขนสวยติดตาครอบใจเดอ้อบ๊ายบาย